ครับก็ถ่ายคลิปนะครับ นี่ก็เจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดควายนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ควายนะครับ มีโรคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตรวจไว้นะครับ เพื่อ จะเอาควายไปผสมนะครับ กับฟาร์มดังๆนะครับ ที่เขารับผสมนะครับ เจาะไว้เพราะว่าควาย ก็เลี้ยงประจำฝูงอยู่นะครับ เราจะได้รู้ว่ามีโรคอะไรนะครับ เกี่ยวกับตัวควาย นะครับ ก็เจาะบริเวณ เส้นเลือดที่ลำคอนะครับ ก็โดยหมอเทนนะครับ ก็ เป็นญาติๆนะครับ แล้วก็ อยู่ข้างฟาร์มนะครับก็ตามให้
คุณเคยฉีดยาได้เยอะมาก
มาช่วยดูแลนะครับ
ตัวแล้ว รอเจ้าของเก่า
วันนี้ก็เจาะนะครับ8ตัวนะครับ
เรื่อง
ครับวันนี้ตรวจเสร็จ นะครับ เจาะเลือดเสร็จนะครับ ก็จะนำเลือดทั้งหมดนะครับ ไปที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ชัยนาทนะครับ เพื่อตรวจเลือดนะครับ แล้วก็รอรับผลมาทีเดียวเลยนะครับ นี่ควายชื่อเจ้าแก้วน้องแก้ว เจาะเลือด
มอนไปอยู่หน้าคอกมอน
แก้วยอแก้วแก้ว นี่ควายนางนะครับ เจ้าค้ำ เจาะเลือดควายในค้ำ ค้ำอ๋อยอค้ำค้ำ ครับนี่ก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์ชัยนาทนะครับ อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงจังหวัดชัยนาทนะครับ ทางมาสวนนกนะครับ แต่ส่วนโรงพยาบาลนะครับ ถ้ามาจากสวนนกนะครับ ก็ก่อนถึงชัยนาทก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนะครับ เนี่ยครับคือบรรยากาศในโรงพยาบาลสัตว์นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้เลือดนะครับ รอผลอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็คือใบผลการตรวจ ปลอดโรคนะครับ ไม่มีโรคเกี่ยวกับควายที่ตรวจทั้งหมดนะครับ